ติดตามได้ในช่วงจับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยมีการคุยกันเรื่องหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมนะครับขอ เจาะลงไปที่เรื่องของกระทรวงเกษตรโดยเฉพาะความเดือดร้อนของเกษตรกรนะครับเอาเรื่องนาข้าวก่อนครับคุณผู้ชมครับเพราะว่านาข้าวเนี่ยว่ากันว่ามีการประเมินความเสียหายจากน้ำท่วมในครั้งนี้ประมาณห้าล้านไร่ด้วยกันนะครับล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ประชุมในวันนี้เนี่ยก็จะเตรียมหารือกันถึงหลักเกณฑ์สำคัญสำคัญต่างๆนะครับในเรื่องของการชดเชยเงินที่ใช้จะต้องนะครับให้มีความรัดกุมมากที่สุดในขณะเดียวกันหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาเนี่ยต้องมีความชัดเจนด้วยอย่างเช่นพื้นที่ไหนที่มีน้ำท่วมขังนานเกินเจ็ดวันพื้นที่ไหนที่มีน้ำท่วมฉับพลันประเภทหนีไม่ทันเตรียมการอะไรไม่ได้เลยเสียหายเยอะเนี่ยก็จ้องจะต้องได้รับการชดเชยแล้วก็น่าจะเป็นเงินสดด้วยนะครับในขณะเดียวกันครับถ้าไปถามถ้าไปถามตัวเลขต่างๆนะครับเกณฑ์ในการช่วยเหลือชาวนาณขณะนี้เนี่ยมีแค่สองเกณฑ์สำคัญนะครับคือถ้าดูจากชาวนาที่เข้าร่วมโครงการประกันรายได้ก็จะมีการเข้าไปนะครับลงทะเบียนไว้กับทางการครับลงทะเบียนไว้กับทางการและสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยคาดว่าจะส่งผลต่อปริมาณผลิตข้าวนะครับนี่มีมุมมองจากผู้ส่งออกว่าอาจจะไม่เสียหายมากนักนะครับแต่ว่าถ้าไปดูตัวเลขของกระทรวงเกษตรนี้อาจจะเป็นคนละด้านนะครับกระทรวงเกษตรมองว่าห้าล้านไร่คือพื้นที่นาข้าวที่ได้รับความเสียหายนะครับในขณะเดียวกันถ้าไปถามปริมาณของข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกเนี่ยจะเสียหายประมาณสักสองล้านนะครับจากผลผลิตสามสิบล้านตันในขณะที่การชดเชยมีสองประเด็นครับประเด็นที่หนึ่งคือการได้รับการชดเชยเพียงไร่ละหกร้อยหกบาทต่อไร่ประเด็นนี้เห็นตรงกันทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งรัฐมนตรีเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่จะต้องคุยกันว่าหกร้อยหกบาทมันต่ำไปถ้าขยับการชดเชยขึ้นมาเป็นเท่าไหร่อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการชดเชยจากส่วนต่างนะครับ ถ้าภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะประกันไว้ไร่หนึ่งประมาณไร่ละหมื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาอ้างอิงอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย และผลผลิตเสียหายหมดจากที่จะขายได้ประมาณ เจ็ดพัน นะครับก็จะได้เพียงค่าชดเชยส่วนต่างแค่เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันเท่านั้นเมื่อมารวมกับชาติค่าชดเชยถ้าเป็นอัตราเดิมหกร้อยหกบาทต่อไร่ไม่น่าจะพอฉะนั้นติดตามนะครับว่าหลังผลประชุมคณะรัฐมนตรีตัวเลขการชดเชยค่าเสียหายให้กับเกษตรกรหรือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำขังนานๆเกินเจ็ดวันสิบวันซึ่งข้าวก็จะตายหมดเนี่ยจะออกมาเท่าไหร่ออกมามากกว่าไร่ละหกร้อยหกบาทไหมและจะมีมาตรการเสริมอีกหรือไม่เพราะว่าล่าสุดที่ติดตามตรวจสอบไปความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนั้นเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวและช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวเข้มเต็มประเด็นข่าวอื่นๆกันต่อครับ